สวัสดีค่ะ วันนี้ MESE ชมรมช่างซ่อมเครื่องกลแห่งประเทศไทยได้จัดกิจกรรมเยี่ยมชมกิจการของสมาชิกชมรมเราค่ะ โดยวันนี้นะคะเรามาเยี่ยมชมกิจการของบริษัทกรุงเทพเกียร์รุ่งเรืองแมคคานิกจำกัดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบริษัทกรุงเทพเกียร์จำหน่ายสินค้าและบริการด้านใดกันบ้างค่ะ
สวัสดีครับ ผมภาคภูมิขวัญเดิม ตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัท KRUNGTHEPGEAR RUNGRUENGMECHANIC จำกัด บริษัทกรุงเทพเกียร์นำเข้ามอเตอร์อุตสาหกรรม และเกียร์ลดรอบอุตสาหกรรม แบรนด์ซันเบิร์กและเนเซ่และก็นอต จะจำหน่ายสินค้าให้กับลูกค้า ที่มีคุณภาพเท่านั้น และเป็นสินค้าที่ดีที่สุดของเรา อนาคตเร็วอันใกล้นี้เราจะเปิดสาขาบ่อวินเพื่อรองรับลูกค้า ที่มากขึ้นในทางโซนตะวันออก ยินดีเป็นอย่างยิ่งสำหรับชมรม เอ็ม ดี เอส ซี ที่มาเยี่ยมชมกิจการของเรา